ข้อนี้นะครับเป็นข้อสุดท้ายของตอนที่1นะตอนที่1ที่เป็นข้อสอบ choice นะ5 choice นะครับสมัยนี้ไม่มีแล้ว4 choice นะข้อละ3คะแนนเดี๋ยวเลยจากข้อนี้ไปก็จะเป็นข้อสอบเติมคำละ นะฝนหรือระบาย เขาบอกให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีกราฟและเส้นสัมผัสที่ x เท่ากับ1ดังรูป นะครับโจทย์ถามค่าของ f dash 1ว่ามีค่าเท่าไหร่ ก่อนอื่นเนี่ยหนูต้องเข้าใจตัวนี้ก่อน f dash x ไอตัวนี้เนี่ยบางคนบอกก็คือ diff ไงพี่ ใช่ หรือถ้าเราจะนิยามก็คือ limit fx บวก h ลบ fx ส่วน h เมื่อ h มีค่าเข้าใกล้0แต่อันนั้นมันเป็นความหมายของอนุพันธ์ในเชิงพีชคณิต ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับไอตัวเนี้ยเราเรียกว่าอนุพันธ์ ไอตัวบนเนี่ยมันคือความหมายในเชิงพีชคณิต เอาพี่ไล่ที่ผมเรียนไอสูตร diff หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองอะไรพวกนั้นนะมันก็คือสูตรลัด ของไอลิมิตตัวนี้นั่นแหละ ก็คือยังอยู่ในความหมายของ เชิงพีชคณิต แต่ถ้าความหมายในเชิงเรขาคณิตไอตัวนี้หมายถึงความชันเส้นโค้ง ที่จุด x ใดๆ นี่ อันนี้จะเป็นความหมายของอนุพันธ์ในเชิงเรขาคณิต ฐานปะ นะครับเพราะฉะนั้นสรุป f dash x เนี่ย มันคือความชันเส้นโค้งพี่จะเรียกมันว่า m โค้ง และที่หนูต้องรู้นะครับก็คือความชันเส้นโค้งเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับความชันของเส้นสัมผัสณจุดที่มันสัมผัส แปลว่าอะไรย้อนกลับมาดูรูปนี้ <coughs> ถ้า f dash x คือความชันเส้นโค้งที่ x ใดๆเพราะฉะนั้น f dash 1ก็คือความชันเส้นโค้ง ที่จุด x เท่ากับ1แต่อย่างที่พี่หนึ่งบอกความชันเส้นโค้งจะมีค่าเท่ากับความชันของเส้นสัมผัส หนูเห็นไหมครับตรง x เท่ากับ1เนี่ยมันมีเส้นตรงมาสัมผัส คำว่าสัมผัสคือมาแตะเฉยๆเห็นปะ เนี่ยมันแตะกัน แตะกันบางคนจะเรียกว่าตัดจุดเดียวก็ได้ นะการสัมผัสกับการตัดจุดเดียวเนี่ยอะ ถือว่าเหมือนกัน เห็นปะ เพราะฉะนั้นนะครับ ความชันของเส้นสัมผัสเนี่ย มันก็คือความชันเส้นตรง หนูก็กลับไปใช้สูตรความชันเส้นตรงธรรมดา ก็คือสูตร y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นี่ไง หนูรู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้มันผ่านจุด 1 3 กับจุดนี้ จุดนี้ 7 0 ถูกปะ x เป็น 7 y เป็น 0 หนูก็แทนค่าเข้าไปเลย y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะ ให้นี่เป็น x 1 x 2 y 2แล้วนี่เป็น x 1 y 1 นะครับ จบ 3 ส่วนลบ 6 ก็ตอบลบ1ส่วน2ต้องถือว่าง่ายมาก ห้ามผิดด้วยประการละทางปวง นะพี่หนึ่งพูดหลายครั้งแล้ว โจทย์ยากหนูทำไม่ได้ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ นะแต่ถ้าโจทย์ง่ายเนี่ยหนูทำไม่ได้ มีปัญหา เพราะคนส่วนใหญ่เขาทำได้ นะครับ โจทย์แบบนี้ห้ามผิดพลาดด้วยประการละทั้งปวง ใครผิด อันนี้พูดตรงๆอย่าหาว่าพูดแรง อาจถึงขั้นสอบไม่ติดเลย โจทย์แบบนี้ นะครับ หนูทำได้ยังไม่รู้จะติดหรือเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่เขาทำได้ แต่ถ้าหนูทำไม่ได้ นะอาจจะไม่ติดเลย นะครับ ฝากไว้อ่ะผ่านไป